ะ <chuckles> คุณปูสวัสดีค่ะ คุณประชุสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ มานะคะ ไปที่ไหนๆยายเล็กก็กินอยู่ดีอ่ะ <chuckles> สถานที่ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ ยายเล็กกินได้ แล้วยายเล็กก็ไลฟ์สดได้เช่นเดียวกันเนาะ YouTube ทำได้ทุกอย่างค่ะ <chuckles> ยูทูบเบอร์ทำได้ทุกอย่าง อะไรอะไรก็ไม่มีอุปสรรคสำหรับเราใช่ไหมคะ อืม This area, this is food street. อืม OTOP OTOP ค่ะ มา มาเจอ เฮียเฮีย OTOP OTOP เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ OTOP ภาษาอังกฤษว่ายังไงอ่ะ OTOP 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 นั่นแหละ <chuckles> คุณน้ำฟ้า เอ็กซ์ เอช น้องน้ำฟ้า มาค่ะ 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 ยายเล็กมา OTOP ค่ะยายเล็กมา OTOP อืม อร่อย ป้าดม สวัสดีค่ะ ป้าดมมา มา OTOP ป้าดม มาตามมา จะรออยู่นี่ รีบมารีบมา ยายเล็กจะรออยู่นี่ โอเค bye อืม thank you so much Charlie thank you so much bye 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 คุณอ้อนอ้อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ น้องน้ำฟ้า มาค่ะ หัวเราะทำไมยายวาดว่าซั่นว่า <laughs> น้องข้านวะอืม ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ อยากไปงาน OTOP ยายวาดบอก มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยนะคะ วันวันคอมบออืมอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ คุณทัน บางคำยายเล็กก็แปลไม่ออกนะ คุณทันหนา ป้าปุ๊ อ๋อ OTOP ย่อมาจากป้าปุ๊บอก OTOP ย่อมาจาก โอ ที โอ พี อ่า เท่ากับ เท่ากับ one ตำบล one product อืม โอเค โอเค yes yes ใช่แล้ว ใช่แล้ว คุณทัน โอเค one ตำบล one product นะคะ อืม ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ อืม ประดมนึ่งข้าวกินกับอะไรวะของเรา ประดมมาไหมเนี่ย ประดมจะมาบ่จะรออยู่ที่นี่ อืม อืม หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ OTOP อืม ใช่ค่ะ สวัสดียายเล็กคนสวยวันวังเอ้ยปากหวานอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณเด็กๆด้วยลูก ขอบคุณเด็กๆด้วยนะคะ หมดแล้วอ่ะ อืม เกลี้ยงอีกแล้ว